คุณผู้ชมครับ ปปส.ภาค ห้า ได้ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงนะครับและแกนนำนักเรียนโรงเรียนปางอุ๋งจัดโครงการวัคซีนวัยรุ่นหัวใจสีขาวต้านภัยยาเสพติดครับ คุณผู้ชมครับที่โรงเรียนปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับนายเอกรินทร์งดมณีครับรองผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหกเป็นประธานเปิดโครงการวัคซีนวัยรุ่นหัวใจสีเขียวต้านภัยยาเสพติด โดยมีนายวัฒนาโรจน์เจริญชัยครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางอุ๋งผู้แทนปปส.ภาค ห้า คณะครูวิทยากรและนักเรียนเข้าร่วม โดยโครงการดังกล่าวครับเกิดจากความร่วมมือและก็รวมตัวกันของกลุ่มเยาวชนโรงเรียนบ้านปางอุ๋งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาพร้อมทั้งเรียนรู้การขยายพันธุ์พืชและการแปรรูปสินค้าเกษตรในชุมชนอาทิชากาแฟ นำมาทำเครื่องดื่มเพื่อนำความรู้นะครับไปประกอบอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของนักเรียนด้วยครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ อย่างเช่นเรื่องโทษและพิษภัยยาเสพติด การจัดทำแนวทางการป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน การให้ความรู้การขยายพันธุ์พืช การแปรรูปสินค้าเกษตรในชุมชนเป็นต้น โดยโรงเรียนปางอุ๋งถือเป็นหนึ่งในแผนการขับเคลื่อนงานป้องกันยาเสพติดในพื้นที่โครงการหลวง เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนในพื้นที่เสี่ยงสูงต่อปัญหายาเสพติด ให้เติบโตอย่างรู้เท่าทันภัยยาเสพติด และสามารถมีองค์ความรู้ด้านการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ